โอเค สวัสดีครับผม มาเรามาอยู่กับพี่ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผม มาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับผมวันนี้จับมาไลฟ์ให้ชมกันเลยนะครับคันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ XLT นะครับตัวปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นตัวปลายปีนะครับเป็นโฉม minor แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับว่าโฉม minor ดูยังไงนะครับผม เดี๋ยวพาดูรอบๆคันกันก่อนเลยครับคันนี้จัดชุดแต่งแบบแน่นๆให้เลยนะ เอาง่ายๆว่าเป็นชุดแต่งของ Wildtrak เต็มลำเลยนะครับคันนี้ตัดตัวรถเป็น XLT นะครับผม คิ้ว ล้อนะครับหกนิ้วนะครับผมล้อแม็กออฟโรดขอบสิบหกนะครับผม ตัวนี้เป็นยางของ Maxxis นะครับผม ดอกยังแน่นๆอยู่เลยนะครับดอก เอ ที นะครับผมมีสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ครอบกระจกมองข้างนะครับราวหลังคานะครับผม บันไดข้างตรงรุ่นสีดำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือเขามี sport bar นะครับผมที่เป็นตัวเดียวกับ Wildtrak นะครับผม ต้องบอกว่า สวยงามมากนะครับผมไม่มีรอยบรรทุกหนักเลยนะครับซอกสวยเลยนะครับผม รอยแต้มสีหัวน็อตทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผม แม็กไลเนอร์สวยๆเลย ตัวรถเป็นสีดำจากโรงงาน มาเดี๋ยวพามาดูภายในกันนะครับผม คันนี้เขาหุ้มเบาะหนังมาแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ยกเบาะกันโอเค เลขไมล์น้อยสุดๆ นี่นะครับเลขไมล์อยู่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นยังไม่ถึง ห้าหมื่น เลยนะ ไมล์น้อยมาก นี่นะครับ เปิดไฟให้ดู แอร์แบ็กคู่นะครับผมภายในก็คือคุมโทนดำเลยเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าคำว่า minor change ของตัวปี สองพันสิบแปด นะครับคือปี สองพันสิบแปด อะมันจะมีตัวโฉมต้นปีกับปลายปีนะครับผม ตัวโฉมปลายปีนะครับถ้าเป็น สิบแปด ปลายปีคือหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอสีแล้วนะครับผม คือถ้าถ้าสมมติเป็นโฉมต้นปีอะครับบางคันเขาจอจะยังไม่ใช่จอสีนะครับ จะยังเป็นจอฟ้าอยู่นะครับเป็นดิจิตอลแบบธรรมดาแต่ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลแบบจอสีแล้วนะครับ ตัวบอกสถานะหน้าจอเขาจะเป็นสีหมดเลย รถไม่น้อยมากนะครับเอี่ยมสุดๆเลย สี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ บุ๊กมีนะครับผม นี่นะครับผมบุ๊กครบนะครับผมมีประวัติเข้าศูนย์ด้วยนะครับก่อนออกรถเราแถมเช็คระยะเข้าศูนย์ให้อีกหนึ่งรอบนะครับผม มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับหนึ่งช่องนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นที่เสียบที่จุดบุหรี่หรือว่าที่ชาร์จแบตในรถนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผม สวยงามมากอันนี้ผมว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้นะ มันมันตอบโจทย์เลยอะลูกค้าราคาไม่แพงด้วยนะครับผมไมล์น้อยคือไมล์น้อยยังไงก็ได้เปรียบแล้ว นะครับผมออปชั่นครบตัว XLT ก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วมันคือตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อแล้วนะครับผม พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction cruise control นะครับผม พวงมาลัยแบบไม่มีลอกเลย แน่นๆอยู่เลยนะครับเพราะว่ารถไมล์น้อย มาเดี๋ยวเราพามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม เบาะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเพราะปกติรุ่นนี้คือเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะครับ แต่คันนี้เขาหุ้มหนังมาแล้วและมีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับสวยงามเลย นะครับพรมกระดุมนะครับผม เราพามาดูห้องเครื่องนะครับผม ดุนะคันนี้ชุดแต่งมันแน่นแล้วอะครับพร้อมเลย หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ดูความใสของห้องเครื่องนะครับบาร์โค้ดรอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะครับกระป๋องพักน้ำใสมาก จัดไปนะครับผมในราคาแบบเร้าใจเลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ทันทีนะครับคันนี้ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สี่สามเก้าลูกค้าได้รถ Ranger นะครับ XLT ตัวท็อปขับสองแล้วนะและที่สำคัญไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับได้ชุดแต่งแบบแน่นๆเลยเดี๋ยวพาดูรอบคันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยนะครับดอกยางแน่นเลยนะครับเดี๋ยวล้อเดี๋ยวผมจะขัดเงาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีคราบขี้เกลือเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมดานะครับของล้องาน งานอลูมิเนียมนะครับ สวยงามมาก roll bar นะครับผมครบครบ แม็ก liner ไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับคันนี้เขาจะมีเจ้าของเขาจะใส่ไฟตรงนี้ให้ ไฟแบบสายออฟโรดชอบใส่กันนะครับ ช่วงลงช่วงล่างสวยนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผม สวยครบจบแน่นอนนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับถ้าไม่รับประกันภัยชั้นหนึ่งลดทันที หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคารถจะเหลือเพียง สี่แสนสองหมื่น ถ้วนนะครับผม คุ้มมากนะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมเอาไว้พิจารณากันได้เลยนะครับสามารถปิดดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด แท้นะครับมันเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหานะให้ไวเลยคันนี้กระจังหน้าเป็นแรปเตอร์แล้วนะครับผมครอบไฟหน้าไฟท้ายไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์นะครับท่านใดที่กำลังตาม Next Gen อยู่เพราะ Next Gen คันสีดำนะครับใครที่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราดูคันใหม่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมีเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ชมกันนะครับผม แล้วก็นี่ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูแวบๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามหน้าเพจได้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับผม สี่คูณสี่ Super Flex นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นออปชั่นเต็มมากนะครับลองลองจาก Rocco เลยนะครับตัวนี้เป็นปียี่สิบสองแท้นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปักเพิ่มเติมให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะมาไลฟ์เจาะลึกให้ชมนะครับรถเพิ่งเข้ามา โอเคนะครับผมวันนี้ฝาก Ford Ranger นะครับผม สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะครับเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับกับราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออปชั่นแน่นๆแบบนี้นะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวพาดูรอบคัน เรามีทั้ง เอ็กซ์ แอล ที Auto นะครับ หรือว่า Wildtrak เราก็มีนะครับ Wildtrak ขับสอง Wildtrak ขับสี่เรามีหมดเลยหรือว่าที่เป็นแคปเราก็มีนะครับต้องบอกว่า Ranger เรามีเกือบทุก segment เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ให้ลูกค้าไว้พิจารณากันนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน สวยงามมากลูกค้า อยากให้ได้ไว้ใช้แล้วก็ไมล์มันเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม ทางร้านเช็คระยะเข้าศูนย์ให้ด้วยนะครับรับประกันหลังการขายแล้วก็เดี๋ยวแถมออปชั่นให้แบบครบๆเลยตอนนี้ก็ครบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแถมให้อีกนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหานะผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์มาก ได้ปีใหม่นะถือว่าปีใหม่แล้วสิบแปดแท้นะครับแล้วมันเป็นตัวเชนแล้วไม่น้อยนะครับผมไม่สี่หมื่นกิโล โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ